มูลนิธิพอนะคะก็ย่อมาจากมูลนิธิศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราและก็อรุณีวิริยะจิตรานะคะ มูลนิธิพอเนี่ยชื่อมันก็บอกแล้วนะคะว่าเราทั้งสองคนน่ะพอแล้วนะคะเจตนาคืออยากจะทำอะไรที่จะทดแทนคุณแผ่นดินนะคะ เราก็เลยคิดว่า ในบริบทของเราเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มแรกก็คือเราก็สนใจเรื่องการศึกษาเป็นหลักนะคะแล้วตอนนี้เราก็รู้ว่ามีเด็กที่ขาดแคลนอยู่เยอะทั้งในระดับ ประถมมัธยมและอุดมนะคะเราก็เลยมอบทุนนะคะเรื่องแรกคือเรามอบทุนการศึกษาให้เด็กที่อยู่มหาวิทยาลัยสามมหาวิทยาลัยนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ใกล้ชิดกับเราแล้วก็มีบุญมีคุณกับเรานะคะก็คือมหาลัยสงขลานครินทร์ที่เราอยู่มายาวนานนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ก็ได้มอบ รางวัลมอบเกียรติให้กับดิฉันมากมายนะคะแล้วก็มหาลัยอุบลราชธานีซึ่งดิฉันก็ได้มีส่วนร่วมในการจัดตั้งคณะศิลปศาสตร์ให้นะคะเราก็ให้ทุนนักศึกษาตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่นะคะให้เรียนจนตลอดสี่ปีนะคะนอกจากนักศึกษามหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยนะคะเราก็ยังมีเจตนาที่จะสนับสนุนการศึกษาของเด็กที่ต่ำกว่าระดับอุดมศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่ขาดโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้โปรเจกต์แรกของเราคือเราไปจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้นะคะที่โรงเรียนศรีบุญเรืองที่เชียงใหม่นะคะเราพยายามส่งเสริมการจัดการเรียนให้มันน่าสนใจนะคะนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราสนับสนุนทุนให้กับเด็กที่เป็นเอดส์นะคะที่พ่อแม่ไม่สามารถจะส่งเสียให้เราเรียนได้อันนี้เราก็ได้ทำอยู่ตลอดเวลานะคะอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยก็คืออาจารย์พิเชษฐ์เป็นนักวิจัยนะคะยังก็สนใจเรื่องการวิจัยกับผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้ามีผู้ใดมีโครงการที่น่าสนใจนะคะส่งมาให้ที่มูลนิธิเราก็อาจจะใช้เงินของมูลนิธิเนี่ยส่งเสริมเรื่องงานวิจัยได้นะคะแล้วงานสำคัญของมูลนิธิพอก็คือเรื่องของเอดส์ซึ่งเป็นเรื่องที่อาจารย์พิเชษฐ์ให้ความสนใจและอุทิศตัวเพื่องานนี้อย่างมากเลยนะคะเราก็สนับสนุนมูลนิธิสุธาสินีน้อยอินที่จังหวัดยโสธรนะคะที่มูลนิธินั้นมีเด็กที่เป็นโรคเอดส์แล้วก็มีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นโรคเกี่ยวกับซึมเศร้านะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้มอบผลิตภัณฑ์ให้เด็กพวกนี้ใช้นะคะเป็นเวลานี่เกือบหนึ่งปีแล้วแล้วเราได้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างมากของเด็กพวกนี้นะคะซึ่งภิกษุณีก็รู้สึก มีความสุขที่ได้เห็นเด็กสดชื่นแข็งแรง นอกจากนี้เราก็ให้ทุนสำหรับการศึกษาและทุนที่ให้ท่านภิกษุณีเนี่ยสามารถใช้จ่ายใน มูลนิธิได้นะคะ อันนี้ก็เป็นความชื่นใจที่เราได้เห็นเด็กเนี่ยดีขึ้นอย่างมากๆ มีความสุขนะคะ จากการไปเยี่ยมของเรานะคะ อย่างหนึ่งที่อยากจะพูดคือเด็กที่เราให้ทุนเนี่ยเราไม่เน้นเรื่องการเรียนเก่งนะคะ เราเอาเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียนทำให้ดีที่สุดก็เราก็พอใจแล้วอะนะคะ ถ้าใครมี ความเห็นว่ามูลนิธิของเราควรจะทำอะไรเพิ่มเติมก็เชิญบอกมาได้ มูลนิธินี้นะคะเราไม่เปิดรับบริจาคค่ะ เป็นเงินของเราสองคน เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆทำกันไปนะคะ